สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ป้าเปียกก็จะลงมาทำงานสวน คุณลุงมาตัดหญ้านะคะ หลังจากที่ฝนหยุดนะคะ ฝนหยุดโปรยปลาย มันตกไม่มากหรอกนะคะ มันตกลินลิน แต่ว่าเราก็ได้ขึ้นไปพักอยู่บนบ้านเมื่อสักครู่นี้ อ่า ตอนนี้ก็ยังมีเมฆอยู่นะคะเนี่ย ยังมีเมฆดำอยู่ แต่ว่าเมื่อฝนมันไม่ลงเม็ด อ่า เราก็เลยต้องแวบลงมาสวนนะคะ เพื่อที่จะมาตัดหญ้าทำความสะอาดสวน ป้าเปียกก็จะมาช่วยนะคะ ป้าเปียกจะช่วยทำอะไร ป้าก็จะมาช่วยเอาหญ้าออกจากต้นไม้นี่นะคะ ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ เราเพิ่งจะตอนนั้นเพิ่งจะเอาออกได้ต้นเดียวนะคะ ฝนมันลินลินมาก็เลยต้องพักก่อน แต่ตอนนี้ป้าก็ต้องเดินหาเห็นไหมคะ หาเหมือนหาเห็ดเลยนะคะเนี่ย ป้าจะเดินหาต้นไม้เหมือนหาเห็ดเลยนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนอีก อ๋อ อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้โห มีแมงมากัดจ่องป่องแจงแป่งเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนยอดจะไม่เหลือแล้วนะ โอ้โห นี่ แมลงมันกัดกินจริงๆนะคะเนี่ย ต้นไม้หน้าฝนนี้จึงยากมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเอาหญ้าออกนะคะ หญ้าออกจากบริเวณรอบๆต้นไม้ เพื่อให้คุณลุงได้มองเห็นจะได้ไม่ตัด จะได้ไม่ตัดต้นไม้นะคะ อันนี้นะคะ ป้าก็ได้เอาหญ้าออกจากบริเวณของต้นไม้นะคะ นี่ ก็เพื่อให้คนที่ตัดหญ้านี้มองเห็นชัดๆนะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะเดินไปหา เอ่อ เอาออก เอาหญ้าออกจากโคนต้นหน่อย โห นี่ มีแมงกัดกินพรุนเลยนะคะใบ แต่ว่ามัน มันยังเหลือยอดอยู่หวังว่ามันจะไม่มากัดยอดขาดนะคะเนี่ย มันกัดใบจ่องปองแจงแปง เป็นรูพรุนเลย แต่ไม่เห็นตัวนะตอนนี้ มันอาจจะเป็นแมลงกลางคืนมากินตอนกลางคืน อ๋อ นี่ไงเจอตัวเจอตัว นี่นี่นี่ เห็นไหมคะทุกท่าน ไต่กระดึบกระดึบกระดึบอยู่ที่มือของป้าเนี่ย โอ้โห นี่แหละนะคะ หลักฐาน ตัวที่มันมากัดกินยอดนี่เนาะ นี่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอีก มีเยอะไหม อุ้ยตายละ นี่ไง เห็นแล้วหลักฐาน มีเป็นบุ้งนะคะ เป็นตัวบุ้งที่มากัดกิน หืม เนี่ยเห็นไหม มันก็ยากมากอยู่นะคะ ปลูกพืช หน้าฝนมันก็จะยากอยู่ ถ้าต้นเล็กเกินไปมันก็จะมากัดกินของเรา อันนี้ป้าต้องเดินหาต้นไม้นะคะเนี่ย มันรกมากจนป้าต้องเดินหาต้นไม้ อยู่ตรงไหนอีก นี่แหละเป็นเหตุทำให้ โดนตัดบ่อยๆนะคะ นี่โดยเฉพาะ โดยเฉพาะต้นนี้เห็นไหมคะทุกท่าน ถ้าไม่สังเกตดีๆนะ คนตัดหญ้าก็ไม่มีทางจะเห็นต้นไม้ต้นนี้เลยนะคะ เพราะว่ามัน นี่เลย โดนกัดกินจนหมดแล้วนะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย กัดกินจนใบนี้ หลุดออกแล้วนะคะ มัน มันจนเหี่ยวจนร่วงแล้ว เหลือแต่ลำต้นเห็นไหมคะ โอ้โห เหลือแต่ลำต้นแล้วก็ยอดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะเนี่ย ยอดก็จวนจะหักแล้ว อันนี้เกิดใหม่นะคะเนี่ย ใบนี้ก็คือ เกิดขึ้นมาใหม่เห็นไหมคะ โอ้ใบเก่านี่ก็เหลือแต่กลาง ที่ป้าเอาทิ้งเมื่อสักครู่นี้อ่ะ โอ้โห กินกันหมดจนขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย มันอยู่ท่ามกลางหญ้าที่รกมากๆ คนตัดหญ้าตัดมาตัดมาก็จะไม่เห็นแน่ๆ ถ้าเราไม่เอามาเอาหญ้าออกให้เห็นก่อน เดี๋ยวป้าก็จะเอาหญ้าออกจากต้นนี้อีกนะคะ เพราะว่า เหลืออยู่ ยังเหลืออยู่หวังว่าจะโตเนาะ อุ้ย กินจนหมดจนเกิดยอดใหม่ ก็ยังมากินยอดใหม่อีกเนี่ย เห็นไหมคะ กินจนหมด จนเกิดยอดใหม่ออกมา ก็ยังจะมากินยอดใหม่อีก โอ้ หวังว่าจะเหลือจะรอดเนาะ เห็นไหม เดี๋ยวป้าจะเอาหญ้าออกก่อน อันนี้ป้าก็ เอาหญ้าออกให้แล้วนะคะสำหรับ ต้นไม้ต้นเล็กๆนี่นะคะ นี่จนแทบจะมองไม่เห็นนะเนี่ย เอาหญ้าออกแล้ว แต่จะรอดไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ หวังว่าจะรอด หวังว่าจะเกิดใบออกมาแล้วจะเหลือนะคะเนี่ย ป้าจะพาเลาะเดินไปดูต้นอื่นอีกนะคะ ต้องหาเหมือนหาเห็ดเลย อุ้ยต้นหญ้าชนิดนี้ก็สวยนะ เป็นเหมือนดอกกระดุมทอง หรือว่าจะเป็นดอกกระดุมทองนั่นเองที่มันมาเกิด มันมาตามฝุ่น ตามฝุ่นตามปุ๋ย ที่เรามาเอามาใส่ต้นไม้นะคะ โอ้ส่องหาจากป่าหญ้าเหมือนส่องหาเห็ดเลย นี่ไง นี่ไง เจออีกแล้วนะคะ เจออีกแล้ว ต้นไม้ที่เอามาปลูกไว้ หญ้ามันเกิดมา จนจะท่วมต้นไม้สูงจนมาสูงจนท่วมต้นไม้แล้วนะคะ สูงจนปกคลุมต้นไม้แทบจะมองไม่เห็นเห็นไหมคะ หญ้า รกเลย เดี๋ยวป้าจะเอาออก นะคะ จะเอาหญ้าออกไว้เหมือนเดิมนะคะ เอาหญ้าออกเพื่อที่คนตัดหญ้าจะได้มองเห็นต้นไม้นะคะ เสร็จอีกแล้วหนึ่งต้น เอาหญ้าออกนะคะ ป้าก็เอาหญ้าออกจากบริเวณต้นไม้ เพื่อที่ คนตัดหญ้ามานะคะ มันรกมาก มัน มองไม่เห็นแน่ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่ออีกนะคะ ส่องหาเหมือนส่องหาเห็ดเลย เนี่ย อุ้ย ส่องหาเหมือนส่องหาเห็ดเลย แต่ต้นนี้นะ อุ้ย รู้สึกว่า ยอดจะโดนทำร้ายไปแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห นี่ ยอดโดนกัดไปแล้ว แต่ว่านอก